สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับตัวละครที่ชื่อว่าคารีในเลนทองนะครับ
For a
ตัวนี้คล้ายๆแวนเลยแต่ว่ามันจะมี Mobility เพิ่มขึ้นมานะครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน rank ประมาณตำนานสองนะครับ ก็จะเป็นแนวทางใน rank ประมาณนี้แล้วกันนะครับ rank นี้เลย แต่ต้องพูดตามตรงเลยครับ เกม MLBB Solo ยากกว่า RoV เยอะนะครับ เยอะมาก ณ ตอนนี้ผมยังไม่มี Emblem ไง Karrie ผมก็ไม่ได้ใส่มานะครับ คือใส่มาก็มีนิดเดียวอะ Emblem ยังไม่ถึงสิบด้วย <laughs> สำหรับสาย carry นะฮะ ก็อัพกันให้ดีว่าจะเล่นเลนไหนนะครับ เลน อี เอ็กซ์ พี เลนทองนะครับ
One strike, one skill.
ชนกับตัวอะไรก็ไม่รู้นี่ skill หนึ่งครับปาเข้าไปแบบนี้ อ่ะ มันจะเหมือนกงจักรของไอริ เหมือนกงจักรของไอริ แต่ว่าค้างไว้มี damage เยอะพอสมควรนะครับ แล้วปาค้างไว้
Speed, precision, and strength.
เอาแม่งเลย <laughs> โอ้โหตาเขตาเข skill สองก็โยกหลบเฉยๆนะครับ dash ไปข้างหน้า dash ไปข้างหลัง เดี๋ยว ulti เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยโจมตีเร็วขึ้นนะครับ แล้วรู้สึกว่าตัวนี้มี true damage ด้วยนะ เป็นแวนที่อัปเกรดนะครับ ตียืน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 วัด โอ้โห แต่ไม่ตายเลือดหลอดดำจัด ก็สำหรับเพื่อนๆที่ย้ายจาก RoV เล่นตั้งแต่ rank เริ่มต้นเลยครับ จนถึงประมาณตำนานก็ยังเล่นตัวนี้ได้นะครับ เป็นตัวละครที่ซื้อร้านค้าแล้วลดราคาอยู่ด้วยนะ ถ้าเพิ่งเพิ่งถ้าเพิ่งสมัคร ไอ ดี ใหม่นะครับ โอ้โหขึ้นมาเล่นกับเพื่อนเลย อ่ะ มันจะแตกต่างจาก RoV หน่อย RoV จะรีบฟาร์มนะครับ ฟาร์มให้ตัวเองเกิดเพื่อไปฆ่าฝั่งตรงข้าม แต่เกมนี้บวกกันอย่างเดียวนะครับ ขึ้นมาเอาเต่าเสร็จ fight เรียบร้อยฮะ ยิ่ง fight ได้เปรียบเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ fight เยอะ fight เยอะแล้วได้เปรียบ อืม ถ้า fight เยอะแล้วไม่เปรียบไม่ได้เปรียบนี่แย่เลยครับ
Speed, precision, and
แล้วก็ ปาล์มน่าจะมี flicker นะ เสียดายยังไม่ตายอยู่ดี อืมนางเงือก โยกมาขวาครับ จะตีเลือดตัวน้อย ตีไม่ถึง โยกตัวหน้า หลบก่อนนะ ดื้อรั้นเนี่ย หิวเงินจ้า โอเคฮะตอนนี้เราก็กลับบ้านเลยชิ้นแรกนะครับรองเท้านี่มีเพื่อนแนะนำนะครับว่าให้ขึ้นเป็นแค่สองร้อยห้าสิบแล้วไปขึ้นอ่าไอเทมชิ้นแรกก่อนอย่างเช่นตอนนี้ผมจะขึ้นเป็นเคียวสีเขียวๆนะครับยังไม่ค่อยรู้จักชื่อแต่ ค่อนข้างที่จะคุ้นหน้าคุ้นตากันแล้ว <laughs> เคียวนี้ก็คล้ายๆสติกเกอร์ติงนะครับมี stack ห้า stack อืมเดี๋ยวผมขึ้นชิ้นแรกให้ดูก่อนนะครับ
One strike, one skill.
เดี๋ยวโอกาส ชนะแพ้ เยอะอยู่นะ เกมนี้โอกาสชนะแพ้เยอะอยู่นะครับแต่เล่น carry รู้สึกว่าโอกาสชนะเยอะเยอะเยอะนะครับเยอะขึ้น เล่นเบลดแม่งโอกาสแพ้แบบห้าสิบห้าสิบอะ <laughs> โยกหลบครับ แล้วเพื่อนมาสี่แบบนี้ ไดไดโอ้โหตามตามไม่ทันนะ มันจะไปลาซะหน่อยป้อมไปครับ สำหรับตรงนี้นะครับไอ้หลอดเหลืองๆเราตีแล้วเราจะได้โกนะ เออ ถ้าได้ตีนะครับ มันจะกลายเป็นหลอดสีแดง แล้วเราก็ต้องมาตีใหม่ เอาคล้ายเหมือนก่อนสี่นาทีของ RoV ที่มันตีแล้วป้อมมันแข็งนะครับอันนี้ก็เหมือนกันแต่ว่าได้เงิน แตกก็แตก ตืบอ่าสแต็กสี่ทีสี่ห้าทีระเบิดแรงอยู่ครับ
Understood.
เอาสุดเลย โหเอาสุดเลย ฮิวเกมนี้แรงนะครับค่อนข้างที่จะแรงเลย แรงกว่ารีโครี่พัทอะ จริง เดี๋ยวนางเงือก ตัวนางเงือกนี่ความสามารถมันกระโดด stun นะครับแล้วก็ อาร์ เค โอ กระโดดเราขึ้นไปข้างบนนะตัวนี้ก็ระวังกันไว้ให้ดีครับคือ stun นานมาก stun นานไม่พอ damage มันโคตรแรงลงมาคอหักเลยนะครับ ปะอันนี้ก็ลงไปเติมเอ้ยไปเติมมาแล้วนี่ไง อาร์ เค โอ แล้วเพื่อนเราโดน อาร์ เค โอ แล้ว แดงขึ้นไปด้านบนแล้วยิงครับ ซอยซอยอย่างเดียวซอยซอยอย่างเดียว แครี่โดนที่คอหักนะครับผมบอกเลย ตัวเราโคตรบาง ต้องให้เพื่อนแทงให้ก่อนนะ เข้า เออต่อยเพื่อนแทงให้ที เลือดเราโลแจ๊ด กดทีแป๊บ โอเค เลยครับ ต้องแบบว่า
Keep up the rhythm.
ต้องให้เพื่อนแทงให้ก่อนนะครับเลือดเราโลแจ๊ด ได้ป้อมไปแล้วฮะ โอ้รู้สึกว้าวนะรู้สึกว่าว้าวครับตรงนี้
To be
โอ้แต่ว่าคอจะหักเอา
or not.
ฟิกโยกไปตบเธอนี่ ยังได้อยู่ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราก็ได้เคียวมาเลยเห็นไหมเคียวสีเขียวๆนะครับแล้วเพื่อนๆก็สังเกต ตรง stack อ่ะมันจะขึ้นเคียวห้านะครับ เคียวมีห้า stack ต่อมานะครับก็จะเป็นกระบองนะกระบอง ไอ้ที่นี้เราจะไม่ติดคีย์นะครับเพื่อนๆสังเกตดูว่าทำไมเล่น carry แล้วมันจะไม่ติดคลีนะครับเดี๋ยวถ้าเราขึ้นกระบอง มันจะไม่ติดคีย์นะครับ เข้าลึกไม่ได้เว้ยซ้ายมันมีเพื่อน โอ้เรียบร้อยเลยครับ โดน อาร์ เค โอ โอ้โห จริงครับเมื่อตัวเมื่อกี้เราเข้าไปลึกไม่ได้นะครับมันมีคนกักซ้ายไว้อยู่ ก็เราเข้าไปเล่นกันลึกเกินนะครับ นี่ผมก็ตายไป แต่ว่ายังเล่นกันได้อยู่แล้วตรงนี้
Or not to be.
หลังจากกระบองมันจะเป็นดาบล่าแม่มดนะครับจากที่อ่านเมื่อกี้เลยมันแบบว่ามันตีแล้ว เหมือนทารอนเลยอ่ะไอ้ดาบล่าแม่มดอ่ะ จริง ตีแล้วมันติด แปดเปอร์เซ็นต์ ของพลัง เอช พี ไง เดี๋ยวเราได้กระบองมาแล้วนะครับ กระบองยาม โอ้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  แต่ละคนแม่งจะเข้ากูเฉย มันจะเข้ากูอย่างเดียวเลยพี่ แทงเยี่ยมยอด <coughs> ขออภัยครับแบบว่าคันคอ คือพูดง่ายเลยแวนแวนที่มี mobility เพิ่มขึ้นนะครับ
Speed, precision.
นั่นแหละ คิดว่าเพื่อนๆที่เล่น RoV แรงร้อยดาวมาเล่นตัวนี้น่าจะสบายๆนะครับ
Strike, one kill.
แต่ที่เหลือมันก็เดินเกมแล้วแหละ เพราะว่าเดินเกมมันต่างจาก RoV เยอะนะครับ บางทีป้อมแม่งไม่กันกันเลย เดี๋ยวต้องขึ้นแรงสูงกว่านี้เดี๋ยวเราจะต้องมาดูว่าแรงสูงเขาจะเล่น เปลี่ยนไปยังไงนะครับ
To be or not to be.
แช่แช่รถด้วย ก็ก็อยากไปนะ <coughs> อีกแล้วกู ก็อยากจะไปอยู่นะเพื่อน อืมฉายา RoV Carry Fighter มีอยู่จริง พี่ขึ้นหน้าเลยครับ
Faster.
รอเราออกดาบล่าไม่หมดก่อน แล้วตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับคือพูดยังไงคาทารอนอ่ะ
Keep up the rhythm.
เดี๋ยวต้องทำคลิปบ่อยๆด้วยนะครับแล้วก็พูดไอเทม ผมจะได้จำได้ด้วย แบบ อาร์ เค โอ เพื่อนเราครับ นี่อื้อหือคอหัก ตามสูตร โอ้โหข้างหลังแม่งจ่าย damage ใส่กูอะ ว่าจะตามสูตรแล้วเพื่อนแทงให้แล้วก็ยิง แม่งยิงกูอย่างแรงโอ้โหไร้หัวใจครับ
To be or not to be.
ต้องรีบเอานะ สวย สวยเลย เดี๋ยวต่อไปนะครับไอเทมนี้ที่เราจะออกนะครับจะเป็นสเก็ตดาวมฤตยูนะครับก็จะมีแบบความความเร็วมี speed แล้วก็มีทั้งดูดเลือดนะครับแล้วก็มีโจมตีกายภาพนะอ่า เอฟเฟกต์มันยาวอ่ะอันเนี้ยจำจำไม่ได้เหมือนกันเออ <laughs> จำได้แค่ชื่อไอเทมเอฟเฟกต์มันยาวนะครับแต่มีดูดเลือดมีนู่นนี่แล้วก็ passive ของมันอ่ะมันยาวนะครับ จำไม่ได้มีเคลื่อนที่ไวมีดูดเลือดเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเปอร์เซ็นต์อะไรสักอย่างเลยแหละ อือหือ อือหือก็เลยทีเดียว เอาว่ะ solo queue ว่ะ
One strike,
อื ม
one kill.
solo queue solo queue solo queue เฉิดฉายเฉิดฉาย ต้องรีบฆ่าครับ
Speed, precision, and strength.
แกหลอดเข้า หลอดเข้าอย่างนี้ดูดดูดน้ำครับอืม มุกห้าบาทสิบบาทหลอดเข้าดูดน้ำ ว่างั้นไป เราจะทำลายป้อมให้หมดก่อนนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมฟาร์มหมดอะ ตอนนี้เจอหน้า creep อะไรผมฟาร์มหมดเลยครับเลเวลมันเลยแตกต่างหน่อยนะฮะ อาร์ เค โอ กูโดนอีกแล้ว อย่าบอกนะว่า เน็ตหลุดเลยพี่ เรียบร้อย <laughs> เปิดมากูตาย หุยหุยหุยแหลมแหลมหูเจอเจอ carry พอดีครับ เจอ carry แหลมแหลมยัดยัดเลย สไลด์หนี อาร์ เค โอ แม่งขยัน อาร์ เค โอ กูจี
Superb tanking! Superb damage! Great play!
สวยจ้า ไปไฟเอาการเงินเยอะๆเข้าไว้ก็ยิ่งดีนะครับ มาให้สมสมกับเลนเลนทองหน่อย เงินเยอะมีมีไอเทมแบกได้นะครับ แต่ก็ให้เพื่อนแบกไป <laughs> ให้เพื่อนแบกไปโอ้โหกรงเล็บใครวะน่ะมาทะลุแม่น้ำเลย
Keep up the rhythm.
ไปดูดด้วยคลิปดีกว่านะครับ อืม ได้มาแล้วแหละ ไอเทมสุดท้ายนะครับ ไอเทมสุดท้ายนี่มันคล้ายๆ ผมจะพูดว่ายังไงดี มันมันมีตีไกลด้วยนะครับ อ่า ปืนทำลายล้าง เออปืนทำลายล้างนะครับ
Faster and faster.
มีตีไกลด้วยนะ มี speed อะไรอย่างเงี้ยซอย ซอย เออพูดง่ายๆครับแบบอันสุดท้ายมันจะเป็นปืนทำลายล้างใช่ไหมก็คล้ายๆ Eclipsing Bow ก็คือธนูตีไกลนั่นเองนะครับ พวก passive มันก็จะเพิ่มขึ้นมาหน่อยว่ามีความเร็วมี speed เดินเร็วขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะโหแม่งต้องจำเยอะย้ายเกมทีแม่งต้องจำเยอะ <laughs> อาร์ เค โอ ครับเช็ค face check แบบนี้ face check แบบนี้แอสซอยแอสซอยโยกมาด้านล่างครับ ยิ่งกว่าโยกอยู่ในฟอร์
Enemy battle spell on tanking.
หืมโอ้โหมันสไลด์ยิงกูทีเดียวครึ่งเกินครึ่งหลอดอีกคีย์บอร์ดสวย ได้ต่อ โอ้เกรชา หรือเปล่าชื่อเกชาหรือเปล่าไอ้สักอย่างเนี่ย <laughs> อยากเล่นเหมือนกันนะตัวนี้ โอเคแนวทางก็ประมาณนี้นะครับ มันจะไม่เหมือน RoV เลยนะครับ มันก็จะเน้นบวกกับเพื่อนซะมากกว่านะครับ อืม ไม่เน้น ไม่ค่อยเน้นอยู่ในเลน เอาไอทงไอเทมแล้วมาฆ่านะครับ เน้น fight กันอย่างเดียว
I win awake.
โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ